We are the member of the elderly สรภัญญะทีม บ้านดอนหัน บ้านฝาง District ขอนแก่น Province. We are going to let play on the way of pay respect to the holy power, the Great King who restore Thailand and take living. Pay the attention right now, please.
เอาพี่น้องเฮาเป็นกำลังอกกำลังใจให้ชมรมผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งนำทีมโดยคุณแม่ถนอม แม่สุวรรณ แม่จันหอม แม่โค โอ้ย แม่จันเพ็ญนะครับ แม่ทองยศ หลายๆ แม่นะครับ ทางพี่แม่ เอาสวดสวดอีกจักรอบหนึ่งครับ เอาเชิญบาดนี้
สวัสดีพี่น้องผู้มานั่งฟังกลอน น่าสะออนสารภัญจั่งแม่นอัศจรรย์แท้ สิขอแขคำอ้อนใหญ่เป็นกลอนได้ฮ้อนหำ หาบ่ม่วนคือลำ ผู้ลางคนคิดอยากอ้อนได้หลงย้อนอยู่แต่ใจ ผู้ข้าเปรียบดังไม้ลำอ่อนใกล้ฟังขัน บทประพันธ์คำกลอนหาบ่อ่อนค้อนเยี่ยม พ่อวันดีเป็นคนแต้มมาลงแก้มพญาตืม ย้านพี่น้องเฮาลืม คำโบราณแต่เขาเอามาเว้าสู่ผู้ฟัง ฟัง สังคมเฮาสิอยู่ได้ ขอให้ฮักสามัคคีกัน มีพ่อหลวงองค์เดียวกันให้เทิดทูนดำรงไว้ สิได้จาละในหัวข้อคำกลอนที่ไขอ่าน เป็นทำนองสารภัญ จากชมรมผู้สูงอายุบ้านดอนหัน สิได้ขอแอ่วร้องวอนทาสให้ซอยเชียร์แหน่ถอน ผู้ฟังเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย Good night, the abbot, the referee, and the audience. We are the member of the elderly สรภัญญะทีม บ้านดอนหัน บ้านฝาง District ขอนแก่น Province. We are going to let play on the way of pay respect to the holy power, the Great King who restore Thailand and take living. Pay the attention right now, please.
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เสียงตบมือ
ดอกจานบานเป็นพวงมาแหล่งพวง ดวงเกสร หน้า
ร้อนฤดูกาล ดอกจานบานช่างงามตาดอ กจานบานช่างงามตา พฤกษาใบไม้หล่นนาชอบกลนอดอกจาน จานต้นและจานเครือแดงละเลือตามท้องนาแดง ละเลือตามท้องนา สาลิกาพวกนกน้อยบินละลอยชมดอกจาน กินหวานดอกจานแดง อิ่มพอแลงแล้วกลับหลังอิ่มพอแลงแล้วกลับหลัง ยังเหลือแต่ผู้พึ่งผู้คะนึงชมดอกจาน ดอกบานทั้งดอกจุมดูชะอุ่มพุ่มพวงงามดู ชะอุ่มพุ่มพวงงาม ตามภาษา บ้านเราเอาความงามมา ประโลม ชดชมและชดช่วงให้ดวงใจ ได้สำราญให้ ดวงใจ ได้สำราญ ดอกจานและดอกคูณมาเพิ่มพูนชื่นความสวย รวยละลือเศร้าอุลา ให้น้ำตา ได้ตกในให้ น้ำตา ได้ตกใน คิดไป ถึงพ่อแม่มันย่ำแย่ ความเป็นอยู่ หดหู ไม่เบิดบานเหมือนดอกจานและดอกคูณเหมือน ดอกจานและดอกคูณ ดอกจานเมืองขอนแก่นขอเป็นแฟนแดนอีสาน อาจารย์ผู้สนใจ ได้ติดตามนำมาจารย์ได้ ติดตามนำ
ว่าจาน ดอกจานบานแลงแสงประกายตามท้องนา อายจากกลิ่นไม้หอม แต่ยอมรับว่าสวยงามแท้ ยอมรับว่าสวยงาม ธรรมชาติได้องอาจประกายแสง จานแดงเอ๋ย จานแดงช่างสวยงาม เหลืองอร่ามนั้นดอกควร เหลืองอร่ามนั้นดอกควร อาจารย์ผู้เกื้อหนุนผู้มีคุณ คืออาจารย์ ลูกหลานเอามาร้องเป็นทำนองสารภัญ เป็นทำนองสารภัญ พ่อวันดีได้รวบรวมเอาความใน นามว่าจาน จานต้นและจานเครือ แดงลาเหลือตามท้องนา แดงลาเหลือตามท้องนา อาจารย์จบแล้วค่ะ